เออ แล้วนี่หนูมีผัวยัง ดีแล้วหนู สมัยเนี้ยนะ จะดูใครก็ต้องดูให้ดีๆ มันดูกันออกยากอะ่ะ
ค่ะ คนวิปริตมันเยอะอะค่ะ
เออ แล้วนี่หนูมีผัวยัง ดีแล้วหนู สมัยเนี้ยนะ จะดูใครก็ต้องดูให้ดีๆ มันดูกันออกยากอะ่ะ
ค่ะ คนวิปริตมันเยอะอะค่ะ
ใช่ ถูกแล้วหนู เนี่ยมีอะไรนะถามป้ามันได้เลย มันน่ะเคยเจอมากับตัว ผัวมันเองนั่นแหละ
อีห่าเล่นกูอีกแล้วนะ
หนูไม่กล้าถามเรื่องส่วนตัวหรอกค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้า ผัวป้ามันก็ตายไปแล้วอะ ไม่มีอะไรเป็นความลับหรอก ป้าเล่าได้ เผื่อหนูอะจะได้ระวังตัว คือ ผัวป้าก็ตายอยู่ในคุกนั่นแหละ แต่ป้าก็โชคดีนะ ที่มีลูกดีเหมือนถูกหวยอะ ดูแลจัดการทุกเรื่องไม่บกพร่องเลย ยิ่งจับไอ้โรคจิตนะ ศักดิ์เนี่ยแหละที่เป็นคนจัดการดูแลทุกอย่างด้วยตัวเองเลย
คุณป้าโชคดีจังเลยนะคะ
ขอบใจจ้ะ แต่ก็อย่างว่านะ พอมาคิดๆแบบนี้แล้วอ่ะ ป้าก็รู้สึกสงสารศักดิ์มันอะ เขาอ่ะต้องคอยกินยาระงับเครียดอยู่บ่อย ก็น่าจะเป็นเพราะเรื่องที่จับพ่อมันเข้าคุกนั่นแหละ